หุ้น BGRIM ลง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ลงมาเยอะจริงๆนะครับ เรามาดูตัว BGRIM นะครับ ตัวนี้เนี่ยตอน ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ยนะครับ ไอ พี โอ อยู่ที่ประมาณสักแถวๆสิบหก บาทนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับก็ขึ้นไปค่อนข้างดีมากๆนะครับ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณประมาณ หกสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเกิดวิกฤตโควิดนะครับ ราคาก็ลงมาที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วหลังโควิดเนี่ยนะครับ ราคาก็ดีดสูงขึ้นไปนะครับ ไปใกล้ๆแถวๆบริเวณ หกสิบ บาท แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ BGRIM ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นขาลงมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดอยู่ประมาณสัก เก้าจุดหก ถ้าเทียบกับจุดสูงสุดที่ หกสิบเก้าจุดสองห้า เนี่ย เท่ากับว่า BGRIM ลงมาแล้วประมาณสัก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเยอะมาก BGRIM เนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ โลของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แปดจุดเก้า นะครับ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวลงมาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก เก้าจุดหก เดี๋ยวต้องมาดูว่าไอโลเดิมบริเวณสักประมาณสัก แปดจุดเก้า เนี่ยจะสามารถรับได้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไปดูตัวผลประกอบการของ BGRIM นะครับ BGRIM เนี่ยถ้าเราดูไปที่สุขภาพของบริษัทนะครับ มีหนี้อยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ประมาณสัก สามหมื่นหกพัน ล้าน ก็ต้องถือว่าเป็นตัวที่มีหนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวบรรทัดกำไรสุทธิก็ค่อนข้างจะมีแกว่งๆนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยกำไรสุทธิตอนปี หกสี่ อยู่ที่ประมาณสัก สองพันสองร้อย ล้าน ปี หกห้า เนี่ยพลิกขาดทุนไป หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านนะครับ พอปี หกหก เนี่ยกลับมามีกำไรอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ล้าน แล้วพอปี หกเจ็ด กำไรก็ลดลงอีกแล้วนะครับ ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้าน ส่วนปีนี้นะครับ ปี หกแปด ไตรมาสแรกเนี่ยกำไรอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสาม ล้าน มีการคาดการณ์ว่ากำไรทั้งปีจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ถ้าเกิดว่าออกมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านจริงก็ถือว่าอ่ะกลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ส่วนปีหน้าคาดการณ์กำไรจะอยู่ประมาณสัก สองพัน ล้านนะครับ ไปดูตัว อาร์ โอ อี นะครับ กำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น กำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนก็ดูไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ปี หกสี่ เนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี หกห้า ต่อมาเนี่ยติดลบ สี่ ต่อมาประมาณ ห้าจุดห้า สี่จุดสอง ปัจจุบันอยู่ประมาณสัก สี่จุดแปดแปด สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า อาร์ โอ อี เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ตัวอัตรากำไรสุทธิก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับ ปี หกสี่ เนี่ยนะครับ Margin หรืออัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปี หกห้า ติดลบเนื่องจากขาดทุนนะครับ ปี หกหก เนี่ยก็ประมาณสัก หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อมา ห้าจุดห้า ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่ พี อี ของ BGRIM เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเทรดกันค่อนข้างสูงเลยนะครับ เคยเทรดระดับอ่าสามสิบ สามสิบเก้า เท่า สี่สิบ เท่านะครับ อันนี้ พี อี สูงเนื่องจากว่ากำไรยังน้อยอยู่นะครับ ต่อมาก็ประมาณ สี่สิบ เท่า คือเมื่อก่อนเนี่ยเทรด พี อี สูงมาก อาตีว่าระดับสัก สี่สิบ เท่าแล้วกัน ปัจจุบันเนี่ย พี อี ก็ลงมาระดับประมาณ สิบสี่ เท่า คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เทรด พี อี ค่อนข้างสูง แล้วก็มันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เวลาราคามันลงเยอะเนี่ยนะครับ มันก็เลยลงจาก พี อี ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยแหละ ปัจจุบัน พี บี วี ก็ต่ำกว่า หนึ่ง และ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ราคาเหมาะสมต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ แล้วก็เงินปันผลอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ